สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สัวัสดีครับพี่โต
บ ครับสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้พี่ตู่ก็นำรถแมคโครนะครับมาให้พวกเราได้ชมกันอีกแล้วนะ
ครับ
รถคันนี้มาเที่ยวสนามสุขสวัสดิ์ตั้งแต่เปิดสนามครั้งแรกนะครับ
ใช่ครับใช่
แล้วก็มาทุกครั้งเลยนะพี่ตู่มาแล้วก็ก่อนหน้านี้จะเป็นอีกสีหนึ่ง
ใช่เป็นคันสีเหลือง
ครับผม
จะเป็น
พี่ตู่เล่าให้ฟังหน่อยประวัติการเป็นมาของคันนี้เป็นไงมั่ง
ครับไอ้คันนี้ฮะตอนมาสนามครั้งแรกอะมันจะเป็นรถของ RC4 คันสีเหลืองแล้วก็
ครับ
ผมดูแล้วมัน
ไม่สวยมันไม่สวยครับ
เรียบๆไปอะไม่สวย ก็เลยไปทำ body ใหม่
ครับผม
ทำสีแล้วก็เดินท่อกระบอกนะครับท่อกระบอกตัวนี้จะเป็นท่อทองเหลือง
ครับ
ตรงนี้แล้วก็เดินท่อหลังบูมใหม่
ครับเฮ้ยเดี๋ยวนะท่อหลังบูมอ๋อ
ครับของเก่ามันจะเป็นสายไฮดรอลิกเลยที่ RC4 มันทำมาทั้งหมดจะเป็นสายไฮดรอลิกหมดเลยตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นท่อทองเหลืองหมดเลยครับแล้วก็เปลี่ยนชุดวาล์ว
ครับ ครับ ครับผม
control ของตัวรถที่อยู่ด้านในนี้นะครับ
ครับ
ก็
ตัวนี้เป็นของอะไรครับเนี่ยพี่
ตัวนี้เป็นของAPK ครับ
ครับครับครับทั้งระบบเลยปะ
ครับแล้วก็ ไม่ฮะผมใช้ปั๊มตัวเดิม
อ๋อโอเคครับ
คือปั๊มของ RC4 เพราะว่าไอของ
ครับผม
RC4 มันดีอย่างคือ ปั๊มอ่ะมันทำเป็นเสื้อเหล็ก
ครับ
เป็นเหล็ก
ครับ
มันก็ถ้ามันทนมันก็ทนเลยนะ
อ่าฮะ
แต่ถ้า เราเอามาเจอปั๊มมันสึกก็คือจบเลยเราก็ต้องเปลี่ยนของใหม่เลย
ครับ เอาอย่างน้อยๆพูดง่ายๆประหยัดต้นทุนไว้ก่อนอันไหนที่ใช้ได้เราก็ประหยัดครับพี่
ใช่ใช่ใช่ครับ คือปั๊ม RC4 มันดีอย่างมันเป็นเสื้อเหล็ก
ครับผม
แล้วก็ แต่ RC4 อ่ะผมอยากติหน่อย
ว่าไปพี่
ไอ้วาล์วของเขาอ่ะ
RC4 ฟังไว้นะ <laughs> เฮ้ยแต่รีวิวจากผู้ใช้จริงไงพี่ใช่ไหมพูดได้พูดได้
ใช่ใช่ครับ วาล์วของเขามันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่
ครับ
control มันจะอย่างเราโยก stick เนี่ยโยกไปครึ่งมันยังไม่ไปนะ
ครับ อ๋อ
ต้องดันให้สุดมันถึงจะไปถึงเราจะไปเซตยังไง
ก็ไม่ได้ครับผม
แต่ ผมไม่รู้นะ <laughs> ที่ผมใช้อยู่
อันนี้พูดถึงประสบการณ์ส่วนตัว
ใช่แล้วก็
แต่ของคนอื่นอาจจะดีก็ได้เราไม่รู้
ใช่ใช่
โอเคครับ
แล้วก็ตัว speed ของตัวรถอ่ะ
ครับ
ที่มาวันนั้นนะ <laughs> ที่ไม่
ไม่ <laughs> คันนี้นี่บอกเลยว่าเล่นแทบจะไม่เคยจบสักงานหนึ่งพังตลอดนะครับ
ครับ ก็เปลี่ยน speed ใหม่หมดเลยครับเป็น
ครับ ครับ
Hobbywing
รอบนี้คิดว่าสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์
เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตามดูกันว่ารถตัวนี้นะจะเล่นได้
สมบูรณ์เลย
smooth และสนุกสนานขนาดไหนนะครับแล้วก็หลักๆเลยก็ทำสีมาด้วยใช่ไหมพี่ติดสติกเกอร์เรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ ติดสติ๊กเกอร์ แล้วก็ทำ body ใหม่ body ของเก่า
ครับ
ยกออก
อ๋อนี่คือทำใหม่ไม่ได้บิ้ว
ไม่ครับ body ของเก่ามันเป็นอลูมิเนียมตอนนี้ทำใหม่มาเป็นเหล็ก
อ๋อ เป็นเหล็กเลยนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็หัวเก๋งใช้ของเก่า
หัวเก๋งอะไรก็
ครับแล้วก็ทำสี
ครับ ก็เป็นรถที่สมบูรณ์นะพี่ตอนนี้คือสวยมากเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็มาเปลี่ยนมอเตอร์
ครับผม
ตัวเดินสองตัว
ครับ
ครับเพราะว่าไม่ <laughs> อย่างที่ว่าพอ
ไม่
speed ไม่มอเตอร์ก็ไปด้วย
อันนี้พูดตามหลักความจริง
ครับ
มันก็จะพังไปเป็นเรื่องๆ
ใช่ครับ
ผลสรุปตอนนี้ก็คือจากรถ RC4 ก็เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบนี้ก็ถือว่าสวยนะพี่
ครับ ครับ
สวยเลยนะเป็นรถคันหนึ่งที่สวยมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ถามว่าทำไมเอ้ยพี่ตู่มาเล่นกับเราตั้งแต่วันแรกทำไมเพิ่งจะได้รีวิวเพราะรถไม่สมบูรณ์ถูกไหมพี่
ใช่ครับก็มาก็พังมาก็พังมาก็ต้องซ่อม
ใช่สติกเกอร์อะไรก็ไม่ติดด้วยนะคือแบบไปเปื่อยโล่งๆผมจำได้เพราะเคยมาขุดกันอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มารุ่นแรกเลยพี่มา3คนแรกมีผมพี่ตู่พี่เอกมานั่งขุดงงๆกันอยู่ตรงนี้จำได้นะพี่นะจนมาถึงวันนี้สนามก็ปรับไปเยอะมากพี่ตู่ยังมาเล่นกับเรานะครับ
ใช่ใช่ ใช่ ครับ
แล้ววันนี้พี่ตู่ประจำการตรงไหนเอ่ย
ผมอยู่ข้างบนเนี่ยเพราะว่าผมใช่ผมมี
อ๋ออยู่บนนี้พอใช่ไหม
switching มามันอยู่ใกล้ปลั๊ก
อ๋อ ได้ครับผมพี่ตู่ถามนิดนึงรถคันนี้น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนักอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเกือบ20โลครับ
เกือบจะ20กิโล 19กิโลกว่าๆได้นะพี่นะครับผม
ครับ ใช่ใช่ แต่ตอน RC4 มา17กิโลกว่าเอง
ครับอัพขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่
ครับคันนี้มีเสียงไหมพี่
คันนี้ยังไม่ได้ติด
ยังไม่ได้ใส่เสียงนะครับแต่ระบบไฟมีใช่ไหมพี่แสงส่องแสงสว่างมีครบนะครับ
มีครับ มีครับ
ได้ครับพี่งั้นเดี๋ยวเรามาดูตอนรถคันนี้ขุดหน้างานจริงนะครับมาดูกันว่า
ได้
รถของพี่โตเนี่ยจะขุดได้สนุกสนานแล้วก็มันขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมาตามชมกันนะครับแล้วก็วันนี้นะครับขอขอบคุณพี่ตู่มากๆนะพี่ที่เอารถสวยๆมาให้เราได้ดูกันอีกแล้วนะครับเฮ้ยพี่ตู่ถามนิดนึงคันนี้จบไปประมาณเท่าไหร่ถามได้ไหมตอบได้ป่ะได้แฟนไม่บ่นเนี่ยไม่
ครับ ครับ ได้ได้ครับ <laughs> ไม่เป็นไรเขารู้ <laughs> ก็เบ็ดเสร็จนะฮะเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยที่ทำไป
<laughs> ครับ ครับ
ก็จบประมาณ80,000กว่า
80,000 กว่าในส่วนนี้ถามบางคนบอกเฮ้ย 80,000 กว่าทำไมแพงจังสำหรับรถ RC4 แต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็อยากได้ไงเราก็บิวเอาเพิ่มเอาถูกไหมพี่
ใช่ครับ RC4 มา59,000ครับ
ครับ
แล้วก็มาทำพวกนี้อีกเปลี่ยนปั๊มเปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนอะไรก็
โน่นนี่นั่น ครับอีกนิดหน่อยเพิ่มขึ้นมาครับแต่มันได้ตรงตัวเรานะพี่นะ
ใช่ ใช่ครับ
อย่างน้อยๆก็ได้รถค่ายอ่ะพี่RC4 แต่ว่า body ไม่ใช่อาจจะเปลี่ยน
body ไม่ใช่ ไปถามไปให้ใครทายเขาก็ทายไม่ถูกหรอกว่าเป็นรถ RC4
ครับเอ้ยแต่ผมเห็นช่วงล่างผมมีอยู่นะเมื่อก่อนผมมี210อยู่คันหนึ่งของพี่ซีไง
อ๋อครับครับครับ
ใช่ไหมพี่ ไอตัวโคมัสโซ
คู่แฝดคันนี้
ใช่แต่ว่าตัวนั้นผมปล่อยไปแล้วเพราะว่ารถผมมันหลายคันจัดพี่แล้วก็ต้องเปลี่ยนออกไปบ้างไม่งั้นเล่นไม่หมดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
โอเคเลยครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาตามดูนะครับว่ารถคันนี้ขุดจะสนุกสนานขนาดไหนโอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมบาย
ครับบ๊ายบาย ใช่ ตักไม่มันเลยอันเล็กอ่ะ